โอ้โห นั่นนะคือเป็นแม่ทัพเขมรนะพี่น้อง ที่รังแกเนาะ ทหารที่อยู่แนวหน้านะพี่น้อง ที่ไม่ถูกใจนะ ตบตีนะพี่น้อง คือไม่มีการให้เกียรติเนาะ ไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะพี่น้อง ที่เกิดเป็นทหารเขมร ที่บอกว่ารับใช้ชาตินะพี่น้อง วันนี้เนาะ บ่าวยอดได้เห็นแล้ว โอ้โห น่าสงสารนะ ทหารที่อยู่แนวหน้าที่ปกป้องพวกแม่ทัพแท้ๆ นะ นี่คือแม่ทัพเขมรนะ เดี๋ยววันนี้พี่น้อง บ่าวยอดจะมาพาทุกคนมาดูนะ ระหว่างแม่ทัพไทยนะพี่น้อง กับแม่ทัพเขมรเนี่ยแตกต่างกันนะ เดี๋ยวบ่าวยอดจะพาทุกคนไปดูแม่ทัพภาคที่ 2 นะพี่น้อง ที่นั่งกินข้าวเป็นกันเองนะ แล้วบ่าวยอดจะไปฟังคำสอนของแม่ทัพภาคที่ 2 กับนายทหารคนหนึ่งนะพี่น้อง
พ่อแม่อยู่ไผเนี่ย พ่อแม่อยู่ไผ
พ่อแม่ครับ พ่อแม่แยกทางกันครับ ผมอยู่กับยายครับ
อยู่กับยาย
ครับ
ตัวส่งเงินกลับบ้าน ส่งเงินให้ไผ
ส่งให้แม่ครับ
เอ้า
แล้วก็ส่งให้ยายนำครับ
แม่เพิ่นอยู่ไสซุมื้อนี้
อยู่อุดรครับ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นไปอยู่กับพ่อเลี้ยงครับ
เบิ่งยายดีเด้อ
ครับ
แม่แล้วก็มีพ่อเลี้ยงอยู่นำอยู่ อันนี้คือผลไม้ที่แม่ทัพชอบ หมากพริกพวน แม่นบ่ หมากพริกพวนบ้านเฮานี่คือ หรือหมากนมวัว เป็นผลไม้ แต่เอาไว้ใส่
ที่ลุงเปาเอามาครับ
ไผ
เปาไปไหน
เปาไว้เลย เก็บมาจากป่าด้านหน้านี่ใช่ไหม มัน อ๋อ มันมีอยู่บ่แถวนี้
โอ้โห นะพี่น้อง นั่นก็คือความเป็นกันเองของแม่ทัพภาคที่ 2 นะพี่น้อง ซึ่งต่างจากแม่ทัพเขมรนะพี่น้อง ที่ตบตีลูกน้องเมื่อพูดไม่ได้ดั่งใจนะพี่น้อง ก็เอะอะตบตีนะพี่น้อง แต่พอแม่ทัพไทยพี่น้อง เป็นกันเองเนี่ย บ่าวยอดจะขึ้นคลิปให้ดู นี่คือภาพบรรยากาศนะพี่น้อง ของแม่ทัพภาคที่ 2 พูดคุยนะกับลูกน้องนะพี่น้อง ถือว่าเป็นกันเอง ซึ่งต่างจากแม่ทัพเขมรนะพี่น้อง ที่ไม่ได้ดั่งใจชี้หน้าตบ ตบ ตบ ซึ่งคนไทยเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย บ่าวยอดเชื่อนะว่ามันหมดไปตั้งนานแล้วเนาะ มันหมดไปหลายร้อยปีแล้วที่จะมา ดุด่าตบตีแบบนี้เนาะ ขนาดนักเรียนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย หลายสิบปีก่อนเนี่ย อาจจะมีนะพี่น้องที่ครูตีนักเรียน แต่ปัจจุบันนี้คือไม่มีแล้ว อยู่ในประเทศไทยคือไม่มีการสั่งสอนแบบนี้แล้ว คือจะมีแต่ทางด้านวาจาที่สุภาพเนาะ แต่แฝงลึกนะพี่น้อง ด้วยข้อคิดต่างๆ อย่างเช่นวันนี้คือแม่ทัพภาคที่ 2 ก็สอนแนวคิดนะพี่น้อง นี่แหละทำให้บ่าวยอดเองนะประทับใจและภูมิใจนะพี่น้อง ชื่นชอบแม่ทัพภาคที่ 2 เนาะ หนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนๆ บ่าวยอดในนั้นก็คือบ่าวต้นนะพี่น้อง เป็น FC พันธุ์แท้เลยของท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ท่านพลโทบุญสินนะพี่น้อง ซึ่งบ่าวยอดเองได้เห็นความเป็นกันเองนะพี่น้อง ของท่านแม่ทัพภาคที่ 2 นะ บ่าวยอดก็ภูมิใจมากๆ นะ ที่เป็นคนลาวได้มาอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยพี่น้อง ทำมาหากินในประเทศไทย และได้เห็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าถ้าบ่าวยอดอยู่บ้าน บ่าวยอดไม่มาทำงานประเทศไทย จะไม่ได้เห็นเหมือนท่านแม่ทัพภาคที่ 2 เพราะท่านแม่ทัพลาวเนาะ ท่านนายพลลาวเนี่ย บ่าวยอดยังไม่รู้ด้วยซ้ำ นอกจากญาติหรือว่านอกจากคนที่สนิทนะพี่น้อง ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลมากๆ เนี่ย เราไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปได้ง่ายเหมือนท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ที่สามารถที่เข้าไปถ่ายรูปได้เหมือนประชาชนถ่ายรูปเนี่ย เป็นกันเองมาก นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นอยู่ในประเทศไทย แตกต่างจากเขมรนะพี่น้อง ที่ดุด่าให้ร้ายตบตีนะพี่น้อง นี่คือไม่มีความหมายเลยนะพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นทหารเขมร สมัครเป็นทหารเขมรนี่คือโดนผู้บังคับบัญชาเนี่ยทำร้ายร่างกายยังไม่พอ โดนเหยียบหยามนะพี่น้อง นั่นคือทหารที่อยู่แนวหน้าที่ทำงานไม่ถูกใจนะพี่น้อง โดนตบตี โอ้โห พี่น้อง นี่เหรอที่เขาปกป้องเพื่อพวกคุณ แต่พอนายนะพี่น้องที่ทำงาน ลูกน้องทำงานให้นายไม่พอใจตบตีเลยนะพี่น้อง น่าจะเป็นปูพรมนะพี่น้อง น่าจะไม่ใช่เรื่องอื่นหรอก น่าจะเป็นการปูพรมที่ไม่ละเอียดนะพี่น้อง ก็เลยโดนตบ ขนาดไม่ใช่ฮุนเซนนะพี่น้อง ถ้าฮุนเซนเนี่ยไม่โดนตบอย่างเดียวนะ คือฮุนเซนเนี่ยเขาสั่งเนี่ยหัวกระจุยเลยนะพี่น้อง คือเขาจะโหดกว่านี้มากๆ เนาะ นี่คือระดับลูกน้องฮุนเซนนะพี่น้อง ยังมีความโหดเหี้ยมนะพี่น้อง ความที่ไม่เห็นใจลูกน้องเลย ทั้งที่เขาเนี่ยทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะ ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่ท่านนายพลเองเข้ามาก็ตบอย่างเดียวนะพี่น้อง ไม่สนใจลูกน้องเลยนะ นี่คือเห็นได้ความแตกต่างในการเอาใจใส่ของท่านแม่ทัพภาคที่ 2 กับแม่ทัพเขมรนะพี่น้อง ซึ่งไม่ได้ให้เกียรติ แต่ว่าท่านแม่ทัพภาคที่ 2 เนี่ยให้เกียรติและให้ตังค์เลยนะพี่น้อง ใส่ซองให้ทหารยักษ์ด้วยนะพี่น้อง ทหารนายหนึ่งเนาะที่ ท่านแม่ทัพเอ็นดูนะพี่น้อง ซึ่งต่างจากเขมรที่ไม่ได้มีความเอ็นดู ตบอย่างเดียวนะพี่น้อง ตบ ตบอย่างเดียว เธอเป็นลูกน้องฉันก็โดนตบ โอ้โห นะพี่น้อง ไม่ได้มีจิตสำนึก ไม่ได้มีสติปัญญาอะไรเลย นี่แหละผู้นำเขมรพี่น้อง ต่างจากผู้นำที่ไทยที่ให้เกียรติเนาะ ลูกน้องที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเนาะ บางคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนาะ ประจำงานประจำการอยู่ชายแดนเนาะ ถืออาวุธคู่กายนะพี่น้อง เพื่อจะปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยไว้ ท่านผู้นำนะพี่น้อง ผู้นำเหล่าทัพเนี่ย เขาก็ปกป้องเนาะ รักษาลูกน้องเนี่ยให้ดีนะพี่น้อง ดูแล พูดคุยแบบเป็นกันเอง ไม่ได้ถือตัวเนาะ กินข้าวหม้อเดียวกันนะพี่น้อง กินส้มตำ กินแบบอาหารบ้านๆ แต่ถามว่ากินอาหารส้มตำเนี่ย คนจนไหมกิน ไม่ใช่คนจนนะพี่น้อง แต่เป็นวัฒนธรรมของคนอีสาน คนลาวเนี่ยต้องกินเนาะ แล้วก็คนทั่วโลกก็ได้กินส้มตำ ไม่ใช่จ่าบอยบอกว่ากินส้มตำแล้วบอกว่าจนเนาะ ไม่ใช่ คือบ่าวยอดได้เห็นนะพี่น้อง คือมันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่บอกได้เลยว่าภูมิใจมากๆ ที่ผู้นำนะพี่น้อง ผู้นำเหล่าทัพมากินข้าวหม้อเดียวกันกับทหารนะพี่น้อง นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวยอดเห็นนะพี่น้อง บ่าวยอดเลยนำมาเสนอในวันนี้นะ เป็นสิ่งหนึ่งอีกที่บอกได้เลยว่าเขมรนะพี่น้อง ตายอีก 10 ชาติ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนประเทศไทยนะพี่น้อง ที่ทหารเนาะ ที่เป็นแม่ทัพนะพี่น้อง จะมากินข้าวร่วมโต๊ะกับไอ้พลทหารเนาะ หรือว่าทหารชั้นผู้น้อยเนี่ย ไม่มีนอกจากประเทศไทยนะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะพี่น้อง แรงงานลาว Channel ครับ สำหรับวันนี้บ่าวยอดสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงพี่น้อง สวัสดีครับ
พ่อแม่อยู่ไผเนี่ย พ่อแม่อยู่ไผ
พ่อแม่บ่ครับ พ่อแม่แยกทางกันครับ ผมอยู่กับยายครับ
อยู่กับยาย
ครับ
ตัวส่งเงินกลับบ้าน ส่งเงินให้ไผ
ส่งให้แม่ครับ
เอ้า
แล้วก็ส่งให้ยายนำครับ
แม่เพิ่นอยู่ไสซุมื้อนี้
อยู่อุดรครับ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นไปอยู่กับพ่อเลี้ยงครับ
เบิ่งยายดีเด้อ
ครับ
แม่แล้วก็มีพ่อเลี้ยงอยู่นำอยู่ คุณยายดูแลนะ ดูแลคุณยายให้ดี คุณแม่คุณยาย
จะเอามันไปเป็น <laughs> ออกทีวีนะ ช่อง 5 นะ
เออ
ติดต่อไว้นะ
เออ
หวานเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบครับ
เออ เดี๋ยวดังช่อง 5 แล้วนะเว้ย